สำหรับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าก็ตามนะครับที่เปิดได้ Eshir หรือ Wolf แสงเนี่ยนะครับซึ่งเป็น monster กำเนิดมาจากเป็น 3 ดาวแสงมืดนะตัวนี้เป็นตัวที่สามารถเล่นได้ในหลากหลาย content ตั้งแต่ต้นเกมยัน end game เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเฮ้ยเจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียวอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับ ก็นี่ครับผมเจ้าตัว Eshir นะหรือว่าเจ้าวูฟแสงนะครับ monster ตัวนี้เป็น monster ที่บอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิด scroll แสงมืดนะครับเราได้ตัวนี้มาไม่ต้องเสียใจเลยนะตัวนี้ใช้ได้ยัน end game นะครับหรือแม้แต่เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าเอ้ยโอเคทีมเราเนี่ยอาจจะมีตัวสำคัญสำคัญอย่างเช่นแบบไอ้ตัวแสงมืดสำคัญสำคัญแล้วเนี่ยนะครับทีเนี้ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องเอามาประดับทีมเลยทีเดียวนะครับผมก็เนี่ยในกิจกรรม NAT 5 Monster เพื่อนก็สามารถที่จะหา Eshir ได้จากการ summon monster ธาตุแสงตรงนี้ด้วยนี่นะฮะนี่คือตัววูฟแสงนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงเป็นตัวที่ ใช้งานได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของมันกันนะ ซึ่งอันนี้ก็คือนะครับผมตัว Eshir ที่ผมทำออกมาเนี่ยผมใช้ใน RTA ด้วยนะครับจนกระทั่งถึง End Game เลย และอันนี้ก็จะเป็น เพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเห็นดาวของมันเนี่ยเป็นสีส้มนะครับ monster ตัวนี้มีการปลุกพลังขั้นที่ 2 มาที่เรียบร้อยแล้วด้วยมันเลยทำให้ขีดความสามารถของมันเนี่ยนะครับสามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาเปรียบเทียบได้ราวๆกับเกือบๆ5ดาวก็คือ 4.5 ดาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างเช่นในช่อง Awaken ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่านี่ครับนี่คือตัวแรกที่เราได้มาคือ Werewolf ธาตุแสงนั่นเองนะความสามารถของมันก็ทำได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับก็มีทั้งเนี่ยครับ Predator Cry นะ Predator Cry ก็เป็นท่าที่เราเอาไว้แบบว่าheal ตัวเองแล้วก็เพิ่ม buff Attack Speed ด้วยนะครับเนี่ย Mask Cray เนี่ยท่านี้เป็นท่าที่โหดมากตั้งแต่ตอนก่อน Awake ซะอีกนะเป็นท่าที่แบบโจมตีศัตรูได้อย่างต่อเนื่องหลายครั้งนะครับแล้วก็ทำการลบ buff ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันแหละว่าเจ้าตัวนี้หลังจากที่ Awake เต็มขั้นแล้วนะครับมันทำอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบเติบโตได้เลยใช้ใน Guild War ใช้ใน Arena World Arena ได้ดีมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว stat พื้นฐานของ Eshir ก่อนเลยนะครับ Eshir นะครับผมนะ level 40 นะ Second Awaken เสร็จแล้วนะครับ HP อยู่ที่ 1300 13,170 นะครับซึ่งเป็นสาย HP ที่เรียกได้ว่า HP เข้มข้นมากๆเลยนะ HP เข้มข้นแบบระดับแบบว่าสูงตามสาย HP ของมันเลยนะครับเนี่ยยังเห็นไหมยังเยอะกว่าบาเย็ก <laughs> ยังเยอะกว่าบาเย็กลมเสียอีกนะฮะAttack อยู่ที่ 577 71 นะครับก็ Attack ค่อนข้างต่ำนะ Defense ค่อนข้างต่ำอีกเช่นกัน 582 นะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากนะครับของ Eshir นั่นก็คือ Speed 115 ซึ่งเป็น Speed ต้นที่สูงมากๆนะครับการเป็น speed ต้นที่สูงมากๆเนี่ยประกอบกับ skill ของตัว Eshir ก็ทำให้เป็นตัวที่สามารถที่จะเปิด turn ก่อนแล้วก็สามารถที่จะเร่ง Attack Bar ของทีมได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทีนี้นอกจากความหมายของการที่แบบ speed ต้นมันสูงเนี่ยมันก็จะมีความหมายไปถึงเรื่องของการหา rune มาใส่มันได้ด้วยถูกไหมครับ เนื่องจากว่า speed ต้นมันสูงใช่ไหมซึ่งถ้าเราอยากจะทำ speed ต่ำๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีไอ้ตัวที่เป็นแบบโบนัสตั้งต้นของมัน 115เนี่ยก็ทำให้มันทำพวก speed ต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถที่จะลด speed นะครับผมจาก rune ที่ต้องใช้เนี่ยสมมติว่าเปรียบเทียบกัน monster 2ตัว monster ที่มี speed ต้น 100 กับ monster ที่มี speed ต้น 115 จะสังเกตได้ว่าจะมี diff กันอยู่ 15 ที่เราเอาไอ้ตรงแทนที่เราจะต้องมาอัด speed 15 เนี้ยเอาไปใส่ rune อื่น stat อื่นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่อัด HP แล้วคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สำหรับ skill ของมันนะครับผม leader skill เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนั้นนะครับเป็นการเพิ่ม HP ให้กับ monster ใน guild content อันนี้ก็ จะใช้ในพวกแบบ content ที่เป็น guild war ต่างๆนะครับ ใช้ในทัทลัสก็ได้เช่นกันนะเพราะว่าเป็น guild content นะครับ ท่าเด็ดของเขาเลยนะครับ Mass Cray นะอันนี้แบบว่าโอ้โหท่าฉีกนะ <laughs> ท่าฉีกนะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่โจมตีศัตรูอย่างโหดเหี้ยมนะเขาใช้คำว่า violently นะอย่างโหดเหี้ยมอย่างเหี้ยมเลยนะครับผม 4 ครั้งนะแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะรุนแรงตาม max HP นะครับแล้วก็ในแต่ละฮิตเนี่ยมีโอกาสในการลบ buff ของศัตรูด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสลบ buff ได้สูงสุดถึง4 buff เลยทีเดียวนะแต่เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวเปิดก่อน มันก็สามารถที่จะแบบเอ้ยมาถึงปุ๊บศัตรูเนี่ยใส่ ตัวที่เป็น buff วิวมาก็สามารถยึดปีกมาได้ด้วยนะครับถ้าสามารถที่จะลบ buff ได้นะครับผมก็ท่านี้ก็จะ เพิ่มพลังในการโจมตีมากขึ้นด้วย 20%นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูด้วยท่านี้ได้นะครับ จะสามารถที่จะ reset cooldown ของท่านี้ได้เลย คือสามารถ turn ต่อไปกระโดดใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ พออัพเต็มแล้วนะครับ ท่านี้ cooldown อยู่ที่ 3 turn เร็วมากๆ แล้วก็ถ้าเป็น Second Awake นะครับ อัพเต็ม damage ของท่านี้เพิ่ม 10%ด้วยก็รุนแรงมากนะครับ Predator Cry นะครับ ท่านี้ก็เป็นท่าสำคัญท่าหนึ่งที่ทำให้เป็นท่าเปิดของเจ้าตัว Escher เลยนะครับ ก็เป็นการฟื้น HP 20%นะครับผม แล้วก็เพิ่ม Attack Bar ด้วย 15%เพิ่ม Attack Bar 15%นี่ก็ทำให้แบบไอ้ตัวในทีมเราเนี่ยสามารถที่จะเพื่อนในทีมตัวอื่นสามารถขึ้น turn ตามได้เลย และยังได้ buff Attack Speed 2 turn ด้วย นะครับ ก็ buff Attack Speed เนี่ยก็จะไปใช้กับพวกตัว monster ต่างๆ ที่มีการโจมตีรุนแรงนะครับผมตาม Attack Speed ได้อย่างเช่นนี้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยพวกซาวาน่าต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยการโจมตีเนี่ยมันก็จะมีแบบเอ้ยถ้า Attack Speed เพิ่มขึ้นการทำ damage ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยอะไรประมาณนี้ ก็จะมีตัวนี้หลายตัวพวกโพล่าพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีผลด้วย นะครับ ก็ท่าแรกนะครับ Merciless Claw นะกรงเล็บไร้ปราณีนะครับ ซึ่งท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ เป็นการทำให้มีโอกาสในการติดห้าม heal 1 turn ซึ่งห้าม heal หรือ heal block เนี่ยใน season ต่างๆ ที่ผ่านมาในของ World Arena เนี่ยนะครับ อันนี้มีความสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเราจะเจอพวกตัวทีมรับที่มีความสามารถในการ heal เยอะนะครับ กระโดดข่วนพวกพราห้าพวกเงือกแสงพวกอะไรถ้าติด heal block นี่คือแบบว่าเอ้ย heal ไม่ได้ ก็ทำให้เกมของเราง่ายขึ้นในระดับหนึ่งเช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่มีผลกับเกมนะครับการ awake สามารถทำได้ 3 ขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือเริ่มมาปุ๊บเป็น Wolf แสงสามารถแปลงร่างเป็น Escher อันนี้ก็คือ awake ขั้นที่ 1 และ awake ขั้นที่ 2 ได้นะครับ awake ขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการผ่านไปยัง ตัวที่เป็น Dimension Hole นะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะนี่ครับ ก็นี่ครับสำหรับการที่เพื่อนๆจะมาทำ Second Awaken ของเจ้าตัว Escher ได้นะครับ ก็นี่ครับก็ต้อง เข้ามาที่เนี่ยครับมันก็จะมีพวกตัว Second Awaken ที่เราสามารถที่จะทำได้นะ ก็คือเรา จะต้องทำการลุยมิตินะครับ ลูเมียนะครับ มีถึง 5 ชั้นเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็ต้องเอาไอ้เจ้าตัวที่เป็น monster ที่เราจะทำ Second Awaken ใส่เข้ามานะครับนี่นะครับอย่างนี้แล้วก็ผ่านเข้ามาแล้วก็เก็บชิ้นส่วนจนกระทั่งครบนะครับ ก็คือเราต้องเอาเจ้าตัว Wolf ที่เป็นเจ้าตัว Escher ที่เป็น Awaken ขั้นที่1นะครับดาวสีชมพูนะ4ดาวก็ได้ 3 ดาวก็ได้นะครับ เอามาลงในนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นการแบบเก็บเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเองนะครับก็ต้องเก็บให้ครบ 100 เราทำ Second Awaken ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะ ต้องอัพ skill ของก่อนที่จะทำ Second Awaken ก็ต้องมีการอัพ skill level ด้วย Wolf ธาตุต่างๆได้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถอัพ skill level ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เอาละเดี๋ยวเรากลับมาดูกับ Escher อีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับ Escher นะ ตัวนี้เนี่ยผมทำใช้ใน Siege นะ ใน Siege นี่เป็นตัวที่แบบว่าดีมากๆในการสู้เป็นตัว meta ตัวหนึ่งในการตั้งกันบ้านแล้วก็เป็นทีมรุกได้ด้วยนะครับ rune ที่ใช้นะ อันนี้คือแบบว่าผมใช้ใน Siege นะ ค่อนข้างที่จะแบบเอ้ย ก็คือเน้นแท้งหนักมากๆ HP บวกเข้าไป 32,000นะครับ แล้วก็ ทำให้ทีมฝั่งรุกของศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะรุกลำบากนะครับ ตัว Artifact ที่ใช้นะ จริงๆ อันนี้ก็คือตัว Artifact ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไปได้ 2 แบบนะ อันนี้ผมเน้น Multi Hit ลบ crit damage ต่างๆ นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าเราใส่ Artifact เข้าไปก็เพิ่มค่า Defense Flat ได้ค่อนข้างมีประโยชน์มากทีเดียว เพราะว่าตัวมันเนี่ย Defense ต่ำใช่ไหมมันใช้พวก Defense เปอร์เซ็นต์ต่างๆ บวกเข้าไปค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ Artifact เสริมเข้าไปช่วยก็จะดีด้วยนะครับก็ Artifact ก็จะเป็นแบบพวกแบบเอ้ย Multi Hit อะไรอย่างนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมมองของ Escher นะ ในการแบบเอ้ยในมุมมองของที่เป็นฝั่งศัตรูในการกันบ้านกันละกันพวก skill ต่างๆเนี่ยเราก็มาดูกันนะครับนี่ฮะ Escher เห็นไหมครับ มันก็จะแบบนี่พอเปลี่ยน costume แล้วก็เท่มากๆเลยด้วยนะตัวนี้นะผมก็เดี๋ยวผมลองซัด Escher ก่อนเลยใช่ไหมเห็นไหมว่ามันแทงมากๆเลยนะครับ อันนี้คือแบบทำเป็นแทงนะสำหรับการใช้ใน Siege นะฮะ เนี่ยครับปุ๊บแล้วพอติดวิวมามันก็จะแบบเอ้ยเล่นได้ค่อนข้างที่จะแบบเอ้ย ทีมศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันเวลาที่ทำอะไรศัตรูไม่ได้เห็นไหมฮะเริ่มมาปุ๊บข่วนตึ้มตึ้ม Predator Cry ใส่ EX ไว้ด้วยนะ เป็นทีมกันบ้านที่แบบโอ้โหเวอร์มากทีเดียว <laughs> นะครับเอาละอึ๊บอึชฟันเข้าท่าหนึ่งเข้าไปเดี๋ยวเราจะให้อีเชอร์แบบลองโชว์ลีลาดูนะครับตึ๊ดๆเห็นไหมฮะมาสเครแบบไล่ข่วนได้หมดเลยแล้วนี่แบบเป็นสาย HP แทงนะแบบว่ามันกันบ้านได้ดีมากๆด้วย แล้วก็นอกจากนี้ยังใช้ลุยคอนเทนต์ทั่วไปแล้วทำการเร่งเกจให้ทีมและ heal ได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ Predator Cry Mask Cray โหดมากเลยทีเดียวนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดู Esher นะครับผม ในตัว World Arena ที่ไปเล่นกันมาดูบ้างนะครับ ก็นี่ผมก็เอา Esher มาก็คือผมเปลี่ยน costume เป็นอันใหม่แล้วด้วยนะครับ ก็ costume เซตใหม่นะครับ ก็สามารถเติมถูกเติมไวไปได้กับ Powerpay Powerful Payment สายฟรีก็สามารถที่จะทำการฟาร์มตัว Shape Shifting Stone ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็พูดถึงเรื่อง costume ละเรากลับมาที่ตรงนี้สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่สมมติว่าเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมเราสามารถที่จะเนี่ยครับใช้อาคารนี้นะอาคารที่เป็นรูปคริสตัลนี้นะฮะก็แล้วเราสามารถใช้วัตถุดิบที่เรียกว่า Shape Shifting Stone นะครับในการที่จะเปลี่ยนร่างของตัว monster ของเราได้นะครับนี่อย่าง Esher อันนี้ก็เป็น costume ใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะสามารถซื้อได้นะครับผ่าน Power Pay Powerful Payment ก็จะถูกมากด้วย คือได้ทั้งเซตเลยนะครับก็ราคาเต็มของทั้งเซตอยู่ที่ 3,200 ของ Power Pay ก็จะถูกกว่าไปอีกประมาณอย่างน้อย 20%เลยทีเดียว นะครับโอ้โหมีการเอาเรนโบว์มอน <laughs> มาล่อแล้วด้วยนะฮะนี่ฮะก็สำหรับสายฟรีนะครับก็สามารถฟาร์มตัว Shape Shifting Stone ได้ Shape Shifting Stone เนี่ยสามารถหาได้จากทั้งในเนี่ยครับผม Rift Raid นะก็จะมีการ drop ตัว Shape Shifting Stone ตรงนี้ด้วยนะครับหรือทำการซื้อจาก RTA หรือ World Arena Shop ก็ได้นะครับเนี่ยก็เล่น RTA ไปแล้วนอกจากว่าเราจะสามารถเก็บแต้มมาได้ เรายังสามารถที่จะมาซื้อ Shape Shifting Stone ได้ด้วยใช้ 100 ชิ้นนะครับในการแปลงร่างตรงนี้นะ เอาละเดี๋ยวเรามากลับมาที่ World Arena กันนะครับแล้วก็มาดู replay ในการใช้ Esher นะสำหรับ Esher ใน World Arena ที่ผมทำนะผมใช้มาแบบเอ้ยนานมากอยู่เหมือนกันนะครับยิ่งมีแบบ Second Awaken ยิ่งเป็นตัวที่แบบเอ้ยต้องเก็บมาใช้เลยในทีมนะนี่ครับ Esher ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นแบบเน้นความเร็วนะอันนี้เราเป็นสาย Swift นะครับผมก็นี่ฮะก็จะเป็น Swift แล้วก็อะไรก็ได้อีกคู่หนึ่งนะเน้นเป็นการเปิดก่อนให้ทีมนะครับแล้วก็ Artifact ก็เน้นเป็นการโจมตีด้วยนะครับ stat รวมออกมาประมาณนี้นะครับเน้น speed แบบสุดซอยเลยทีเดียวนะ Artifact ก็เป็นการทำการโจมตีแบบ Multi Hit นะครับเพิ่ม Crit Damage skill 3แล้วก็ เวลาโจมตีด้วยใน turn ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น rune ของ Esher นะก็ผมก็ด้วย Artifact เองอะไรเงี้ยผมก็สามารถเพิ่ม stat ที่เป็น Attack ขึ้นมาได้นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูตัว replay กันนะครับสำหรับ replay ของ Esher นะ replay ของ Esher นะครับแต่เราลองดูแบบตัวอย่างสักเกมหนึ่งแรกๆก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่อีเชอร์ก็จะอยู่กับในทีมนะ แล้วก็ยิ่งมี lead speed ของทีมใช่ไหมครับ ก็จะยิ่งทำให้ตัวอีเชอร์เนี่ยมีโอกาสในการออกก่อนได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยอีเชอร์ก็จะเป็นตัวที่แบบเปิดก่อนใช่ไหมเพิ่ม Attack Bar ให้ทีม แล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นตัวที่ทำให้ทีมเนี่ยสามารถเร่งขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สามารถทำ damage ในตัวเองได้ด้วยอีกต่างหากนะ เพราะมันเป็นตัวที่ มีการโจมตีรุนแรงตาม Max HP ด้วยนะครับ แต่ว่าเกมนี้อีเชอร์ก็จะไปเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ แต่การอันนี้ก็คือเป็นการให้เห็นภาพของการแบบใช้อีเชอร์ในมุมของการเปิดก่อนนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันซิอีเชอร์นะครับนี่ อันนี้ก็อีเชอร์ก็ได้ออกก่อนนะครับเอาละฮะ มาสเคลฉีกเลย อันนี้คือแบบว่าเริ่มต้นมาเป็นการเล่นที่เริ่มมาเราลบ buff ก่อนใช่ไหมครับ แล้วเรามีตัวเร่งตัวอื่นตามมานะ แล้วอันนี้เราก็คือแบบเราลบปีกออกก่อน แล้วเราก็ทำเกม CC ไปเลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของการใช้ e เชอร์นะครับ แล้วมันก็เป็นตัวที่มันยืนได้ค่อนข้างยาวในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ไหนซิ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดู e เชอร์แบบที่แบบเป็นทีมแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการนะไฮโซโบเยอะนะครับ นี่ฮะอีเชอร์แล้วก็เป็นตัวแสงเป็นตัวมืด2ตัวเลย2พี่น้องนะของผมนะครับคาซันดรากับเดสตินีนะครับเนี่ยเล็งเปิดขึ้นมานะครับอีกอันนึงนะแล้วก็เริ่มมาเนี่ยจัดการศัตรูทีละเป้าเลยปึ้งนะครับ แล้วก็นี่ครับ ค่อยๆ เจาะศัตรูทีละเป้าอะไรประมาณนี้เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวอีเชอร์เนี่ยมีประโยชน์ใช้ได้ค่อนข้างมากนะ แล้วเวลามันติด glancing hit หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยการจัดการโจมตีของมันที่เป็น multi hit ในหลาย ๆ hit ด้วยถ้า 3 มัน 4 ฮิตเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำเกมได้ค่อนข้างดีได้ด้วยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับรีวิวของ e s h e r ในปี 2023 นะ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เพื่อนๆได้มาก็น่าจะอิ่มเอมใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะตอนนี้สามารถใช้ได้ยัน end game เลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ในหลากหลายคอนเทนต์เลยนะ ตั้งแต่แบบต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับ ก็เพื่อมีความคิดเห็นยังไงนะครับ หรือว่ามีแสงมืดตัวไหนอยากจะมาแนะนำผมนะครับ ก็สามารถบอกไปในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay Powerful Payment นะครับ แล้วก็ช่อง 2noobs Support Super Thanks แล้วเพื่อนๆสามารถส่ง Super Thanks มาได้ แล้วผมจะเอาชื่อมาประกาศในวิดีโอถัดไปนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย